จังหวัดบุรีรัมย์พร้อมจัดมหกรรม 360 องศาปลดล็อกกัญชา ประชาชนได้อะไรเมื่อรับจดแจ้งปลูกในครัวเรือนระหว่างวันที่ 10 ถึงวันที่ 12 มิถุนายนนี้ สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์จับมือหลายภาคส่วนเตรียมจัดมหกรรม 360 องศา ปลดล็อกกัญชาประชาชนได้อะไร 10 ถึง 12 มิถุนายนนี้หวังสร้างความเข้าใจผู้ประกอบการประชาชนใช้ประโยชน์กัญชาอย่างถูกต้องเหมาะสมทั้งต่อยอดสร้างรายได้ในอนาคตพร้อมให้บริการรับจดแจ้งและแจกต้นกล้ากัญชา 1 ล้านต้นให้ประชาชนนำไปปลูกในครัวเรือนเพื่อดูแลสุขภาพ เข้มมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัด คาดมีผู้มาร่วมงานหลายหมื่นคน นายแพทย์วิทิต สฤษฎีชัยกุล รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาพร้อมด้วยนายพิเชษฐ์ พืชขุนทด นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์และนางกนกพรชนะค้าเภสัชกรเชี่ยวชาญด้านเภสัชสาธารณสุข ได้ร่วมกันแถลงข่าวที่ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์เตรียมจัดงานมหกรรม 360 องศา ปลดล็อกกัญชาประชาชนได้อะไรที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ระหว่างวันที่ 10 ถึงวันที่ 12 มิถุนายนนี้ ภายใต้สโลแกนกัญชาคืนชีวิตสร้างเศรษฐกิจให้กับประชาชน โดยมีวัตถุประสงค์หลักนั้นก็เพื่อเป็นการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจด้านกัญชาทางการแพทย์กัญชงเพื่อเศรษฐกิจและเพื่อเพิ่มการเข้าถึงการให้บริการกัญชาทางการแพทย์แก่ผู้ป่วยรวมถึงสร้างความเข้าใจกับประชาชนในการใช้ประโยชน์จากกัญชาอย่างถูกต้องเหมาะสม ภายหลังปลดล็อกออกจากบัญชียาเสพติดให้โทษประเภท 5 โดยจะมีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมาเป็นประธานเปิดงานทั้งนี้ก็จะมีการบรรยายให้ความรู้การปลูกกัญชาเพื่อการพาณิชย์ เพื่อการอุตสาหกรรมหรือปลูกในครัวเรือนบริการคลินิกทางแพทย์ นวัตกรรมการปลูก แนะนำวิธีการใช้กัญชาในการดูแลสุขภาพตัวเองอย่างถูกวิธีและถูกต้องเหมาะสม สาธิตการแปรรูปเมนูอาหารจากกัญชาอีกทั้งยังมีการแจกต้นกล้ากัญชาให้กับประชาชนที่มาร่วมงานจำนวน 1 ล้านต้นเพื่อนำไปปลูกในครัวเรือนของตัวเองอีกด้วย นายแพทย์วิทิต สฤษ ดีชัยกุลรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาได้กล่าวว่า การจัดมหกรรม 360 องศาปลดล็อกกัญชา ประชาชนได้อะไรครั้งนี้ ก็เพื่อให้ประชาชนผู้ประกอบการได้รับรู้ถึงการใช้ประโยชน์จากต้นกัญชา ภายหลังปลดล็อกจากยาเสพติดเป็นพืชสมุนไพรได้อย่างถูกต้องเหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นการใช้เพื่อดูแลสุขภาพ ด้านการพาณิชย์และอุตสาหกรรม โดยวิธีการจดแจ้งผ่านแอปพลิเคชันชื่อว่าแอปปลูกกัญชา หรือปลูกกัญชา โดยประชาชนที่จดแจ้งขอปลูกในครัวเรือนสามารถนำทุกส่วนของต้นกัญชาไปใช้ประโยชน์ในการดูแลสุขภาพตัวเองได้ แต่ไม่สามารถนำไปทำสารสกัดที่มีความเข้มข้นของ THC เกินกว่า 0.2% ได้ ซึ่งสามารถจดแจ้งผ่านแอปพลิเคชันดังกล่าวได้ตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายนนี้เป็นต้นไป แต่สำหรับผู้ที่ไม่ถนัดในการใช้แอปพลิเคชัน ในงานมหกรรมวันที่ 10 ถึงวันที่ 12 นี้ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการรับจดแจ้งภายในงาน โดยผู้ที่สนใจเพียงถือบัตรประชาชนใบเดียวมาขอจดแจ้งได้ แต่ผู้ขอจดแจ้งปลูกจะต้องมีอายุ 20 ปีขึ้นไป โดยผู้ที่จะมาเข้าร่วมงานต้องแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีน ป้องกันโควิด -19 มาแล้วอย่างน้อย 2 เข็ม มีผลตรวจ ATK ก่อนเข้างานจะมีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย บริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ และต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 อย่างเข้มข้น ซึ่งคาดว่าจะมีผู้มาร่วมงานหลายหมื่นคน เพราะการจัดในครั้งที่ผ่านมาช่วงที่มีการผ่อนคลายให้ใช้ส่วนต่างๆของต้นกัญชานั้น มีผู้เข้าร่วมงานกว่า 30,000 คน
เริ่มสร้างกระแสตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ สังคมโซเชียลมีเดียเนี่ย ใช้ได้ว่านิยมการติด แฮชแท็กกันเยอะนะครับ ก็จะได้สร้างกระแสขึ้นมา มหกรรม 360 องศา ปลดล็อกกัญชาประชาชนได้อะไร ซึ่ง งานนี้จะจัดขึ้น ในช่วงวันที่ 10 11 12 มิถุนายน 2565 นี้ ที่สนาม ช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ ถ้าท่านพี่น้องสื่อมวลชนจำได้ เราเคย จัดงานมหกรรม กัญชา 360 องศา มาแล้ว 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ได้รับความ สนใจ ได้รับประโยชน์ จากการจัดงาน พี่น้องประชาชน มาร่วมงานเกือบ 30,000 คนในการจัดงาน มีเงินหมุนเวียนกว่า 200 ล้านบาทในจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งการจัดงานครั้งแรกนั้น สอดคล้องกับการปรับกฎหมาย ในเรื่องของการผ่อนคลายให้สามารถใช้ ส่วนต่างๆ ของต้นกัญชา ยกเว้นช่อดอก แล้วก็เมล็ด มาใช้ประโยชน์ในทางอื่นๆได้ ครั้งนี้ก็เหมือนกันครับ ครั้งนี้หลังจากที่ ท่าน รองนายก รัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ท่านอนุทินชาญวีรกูล ได้ลงนามในประกาศระบุชื่อ ยาเสพติดประเภท 5 ว่า ตัวต้นกัญชาเองทั้งต้นไม่ว่าจะเป็น รากกิ่งใบช่อดอกเนี่ย ไม่อยู่ในยาเสพติดแล้ว มีเฉพาะ สารสกัด จากพืชกัญชา กัญชง ที่มีความเข้มข้นของ THC มากกว่า 0.2 ซึ่งไม่ได้ปลูกและผลิต ในประเทศเนี่ย ถึงจะเป็นยาเสพติด ซึ่งจะมีผลเนี่ย 120 วันหลังจากที่ท่านลงนาม ซึ่งจะตรงกับวันที่ 9 มิถุนายน 2565 นี้ แปลว่าอะไร แปลว่าหลังวันที่ 9 เนี่ย พืชกัญชาที่เป็นต้นไม้เนี่ยจะเป็นสมุนไพร อย่างหนึ่งนะครับ สามารถใช้ประโยชน์ทั้งในเรื่องของการดูแลสุขภาพในด้านเศรษฐกิจ แล้วก็ในด้านการแพทย์ได้ แล้วก็จะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงรอยต่อระหว่างการร่างพรบกัญชา ซึ่งขณะนี้อยู่ในสภาอยู่นะครับ ซึ่งคาดว่าก็จะมีการ ดำเนินการทาง นิติบัญญัติให้แล้วเสร็จ แล้วก็สามารถประกาศเป็นพรบกัญชาได้ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เองเนี่ยงานนี้จึงเป็นช่องทางการสื่อสารนะครับ หลังจากปลดล็อกแล้วเนี่ยประชาชนปลูกได้ไหม นี่คำถามก็คือปลูกได้ ปลูกได้มี2แบบ นะครับ ก็คือปลูกเพื่อดูแลสุขภาพตัวเอง และปลูกเพื่อการพาณิชย์และอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งสามารถ ใช้วิธีการจดแจ้งเพื่อปลูกได้ทั้ง2แบบในช่วงนี้นะครับ หลังจากที่มีพรบกัญชา ซึ่งทิศทางนะฮะ การปลูกเพื่อดูแลตัวเองเนี่ยก็จะเป็นการจดแจ้งอยู่ ผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งใช้ชื่อว่าแอปปลูกกัน นะฮะปลอุกปลูกกอไก่ ไม่ได้ขาดยอผู้หญิงปลูกกันนะครับ ภาษาอังกฤษก็ ปลูกกัญชานะครับ PLOOKGANGA นะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันเนี้ยทางอย.จะเปิดตัวในวันที่ 1 มิถุนายนพร้อมกับอบรมเจ้าที่อบจ.และเจ้าที่กรุงเทพมหานคร รวมทั้งเจ้าที่ที่อยู่จังหวัดสสจ.ในวันที่ 1 มิถุนายนพร้อมกับสื่อสารให้ลอง ใช้นะครับ แล้วก็จะสามารถใช้ได้จริงเนี่ยในวันที่ 9 มิถุนายนนะครับ อันที่2ในงานเนี่ย ก็จะมีการ ช่วยนะครับ ในกรณีที่ พี่น้องประชาชนที่สนใจเนี่ยไม่สามารถที่จะโหลดแอปได้นะครับยิงการจดแจ้งเนี่ยทำได้3ช่อง2ช่องทางนะครับ คือทางแอปพลิเคชันมือถือ หรือเข้าทางเว็บไซต์ก็ได้ แต่ พี่น้องประชาชนบางกลุ่ม เช่นพ่อแม่พี่น้องผู้สูงอายุนะครับ อาจจะไม่สะดวกนะครับ หรือไม่เข้าใจเรื่องของการใช้เทคโนโลยี ในงานเนี้ยก็จะมีการรับ เปิดจดแจ้งการปลูกกัญชาได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ก็เป็นการเปิดช่องทางนะครับ ส่วนมากถ้าเป็นคนรุ่นใหม่ก็โหลด แอปพลิเคชันได้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้ามีบางท่านที่ไม่สะดวก ก็สามารถไปจดแจ้งการปลูกได้ที่งาน 360 องศาได้เหมือนกัน จดแจ้งแล้วไม่มีกัญชาก็ดูไม่ดี นะครับ ในงานนี้ก็จะมีการแจกต้นกัญชา 1 ล้านต้น ซึ่ง ทางกรมวิชาการเกษตรได้ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข กรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ได้ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขในการที่จะ จัดหากัญชามาแจกต้นกล้ากัญชา 1 ล้านต้น เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึง การดูแลสุขภาพตนเอง นอกจากนั้นในงานนี้เนี่ย ทางอย.เองก็ยังได้เอากฎระเบียบซึ่งผ่อนคลายลง ในการที่จะเอาไปผลิต อาหาร เครื่องดื่ม เครื่องสำอาง ยาสมุนไพร นะครับ เช่น แต่ก่อนเนี่ยชาใบกัญชาเนี่ยนะครับจะเป็นสมุนไพร นะครับ ตอนนี้จะลดระดับมาเป็นเรื่องอาหารแล้วจะง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปวางจำหน่ายใน ร้านสะดวกซื้อได้มากขึ้น หรือว่า ตัวยา ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยไม่ใช่ยานะเขาเรียก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซึ่งเดิมเนี่ย ปริมาณ CBD ต่อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็ใช้ปริมาณมิลลิกรัมต่อ ปริมาตร ซึ่ง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมันเป็นเม็ดเล็กๆอยู่แล้วเนี่ยพอใส่ปริมาณต่อปริมาตรเนี่ยมันน้อยมาก จนกินแล้วไม่เกิดประโยชน์อะไร แล้วก็มีการปรับว่าปริมาณก็จะเป็นปริมาณต่อการบริโภคต่อวัน สิ่งเหล่านี้จะเป็นกฎระเบียบซึ่งผ่อนคลายลง ทำให้ผู้ประกอบการสามารถใช้คุณค่าจากกัญชาทางเศรษฐกิจได้ นอกจากนั้นก็ยังมีการเปิดคลินิกกัญชาทางการแพทย์ มีการแสดง เขาเรียกว่านวัตกรรมทางการปลูกนะปลูกแบบนั้นได้ประโยชน์แบบไหน ปลูกกลางแจ้งเป็นยังไง ปลูกแบบ indoor เป็นไง ปลูกแบบ โรงเรือน กึ่งปิด แบบไหนสเกลเท่าไหร่ถึงจะคุ้มค่า เพราะเราเปิดให้ปลูกมาประมาณเกือบ2 ปีแล้วนะครับ นอกจากนั้นพอปลูกเสร็จเอาไปทำผลิตภัณฑ์ปลายน้ำนะครับ ทางผู้จัดก็จะได้ประสาน ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์ปลายน้ำซึ่งได้รับการอนุญาตจากอย.แล้วเนี่ยมาแสดงว่าเอ้ยมัน เกิดคุณค่าทางเศรษฐกิจออกมาผลิตเป็นสินค้าอะไรยังไงบ้าง นะฮะ นอกจากนั้นไฮไลท์อีกไฮไลท์หนึ่งเป็นเรื่องของการดูแลรักษาตัวเอง นะครับ ชาวบ้านปลูกเนี่ยจะเอาไปดูแลตัวเองเอาไปดูแลยังไงบ้าง นะครับว่ากัญชาก็เหมือนสมุนไพร ใช้ถูกก็เป็นประโยชน์ ใช้ไม่ถูกก็อาจจะมีโทษได้มันก็ต้องมีการสร้างกระบวนการเรียนรู้ให้ชาวบ้านว่าบางท่านเนี่ยยังไม่ทราบว่า กัญชาเอามาดูแลสุขภาพตัวเองได้ด้านไหนบ้าง นะครับ อีกไฮไลท์หนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ เอาไปทำเป็นอาหารขึ้นโต๊ะ นะครับเขาเรียกว่าขึ้นโต๊ะแบบ เป็นเชฟกระทะเหล็กเลยนะฮะเอามาขึ้นโต๊ะซื้อคอร์ส ใครอยากลองทานกัญชาแบบฟิวชั่น นะครับเป็นโต๊ะเป็นคอร์สมีกุ๊กมาทำให้ดูคล้ายๆกับภัตตาคารญี่ปุ่นเนี่ยนะก็สามารถมาจองคอร์สได้ในงานนี้นะครับ ก็ ในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของวิชาการ นะครับเช่น กฎหมายที่เปลี่ยนแปลงไปเป็นยังไงที่ผมเล่าให้ฟังถ้ายังไม่กระจ่างก็ในงานก็จะมี ปลูกได้ไงปลูกได้กี่ต้นตอนนี้จดแจ้งปลูกได้ไม่จำกัดต้นแต่ต้องปลูกเพื่อดูแลสุขภาพตัวเองนะครับปลูกเพื่อ การพาณิชย์อุตสาหกรรมก็แจ้งจำนวนได้นะครับกฎระเบียบที่เปลี่ยนแปลงไป ติดขัดตรงไหนไปถามกันในงานได้การเอาไปใช้ประโยชน์ ปลูกยังไงกำไรสูงสุด ปลูกยังไงเจ๊งทุกทีก็ไปหาได้ที่งานนี้นะครับหรือเอาไปทำอาหารเอาไปทำเครื่องสำอางยังไงให้ออกมาแล้วประชาชนซื้อซ้ำ สามารถเกิดประโยชน์บางคนซื้อเพราะอยากลองเสร็จไปต่อไม่ได้มันก็ไม่มีประโยชน์นะเพราะทำอะไรให้เขาเกิดความประทับใจและซื้อซ้ำได้ ก็มีวิทยากรที่มีชื่อเสียงจากทั่วประเทศมาอยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาร่วมงานกันครับ 10 11 12 ศุกร์เสาร์อาทิตย์ มิถุนายนที่สนามช้าง International Circuit รับรองคุ้มค่าคุ้มเวลาแล้วท่านจะได้ประโยชน์ได้ความรู้ได้ ประสบการณ์ที่ดีในการใช้กัญชาในช่วงที่ปลดล็อกแล้วสามารถเอากัญชามาใช้ประโยชน์ได้ทั้งต้นแล้วนะครับซึ่งจริงๆเนี่ย คุณประโยชน์ที่สำคัญที่สุดของกัญชาคือตัวช่อดอก ซึ่งจะปลดล็อกในวันที่ 9 นี้นะครับเราก็มาดูกันว่าช่อดอกจะมาทำอะไรได้บ้างนะครับก็เป็นเบื้องต้นนะครับของการ พูดถึงภาพรวมของงานนะครับ
คือสามารถที่จะปลูกได้เลยโดยใช้วิธีการจดแจ้งนะครับเพื่อทราบว่า คนนี้นะครับได้ปลูกกัญชาอยู่นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือการช่วยกันในเรื่องของการเฝ้าระวังนะครับการใช้นะครับเพราะว่าจุดในที่สำคัญคือเรื่องของการใช้อย่างเข้าใจของประชาชนนะครับเพื่อ กัญชาที่ปลดล็อกมาเนี่ยเพื่อจะนำไปสู่ประโยชน์ของการดูแลรักษานะครับหรือดำเนินการในเรื่องของอาหารนะครับหรือเครื่องดื่มหรือผลิตภัณฑ์อื่นๆที่จะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการสร้างรายได้นะครับใน จังหวัดบุรีรัมย์หรือพื้นที่อื่นๆที่มีการปลูกนะครับ
News24 สุรชัยผู้รักษาภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน